สวย
อย่างนี้โลเท่าไหร่คะ
แฟนก็แฟนก็ขายโลเท่าไหร่ครับ
อืม อ๋อยังไม่ได้คุยเลย
ครับ
อ่า
อ๋อต้องแล้วแต่ข้างหน้า
ข้างหน้า นี่ไอ้นี้มันนี่ทับหลังนุ่นทับหน้า
มันมี มันลูกใหญ่ไม่รู้
คุณแม่เดินไปนู่นแล้วคุณแม่จะไปดูปุยฝ้าย นะ ตรงเนี้ยเคย มีต้นกระบอกอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้นะขณะนี้ ตัดไปแล้ว นะสวนกระท้อนนี่ ก็ เคยเดินเข้ามาเที่ยวชมคุ้นเคยมากเดินไปนู่นแหละ นะจะไปดูปุยฝ้าย เป็นไงบ้างเนาะ
มาตั้งแต่คุณยายที่เป็นไตอ่ะ
ได้
โอ้
อ่า
เสียดาย คุณยายคุยสนุกด้วยนะ
มาตั้งแต่คุณยาย
คุยสนุกครับ
น่า โอ้นี่เหรอปุย อุ้ยสวยสวย
อย่างนี้โลเท่าไหร่คะ
แฟนก็แฟนก็ขายโลเท่าไหร่ครับ
อืม อ๋อยังไม่ได้คุยเลย
ครับ
อ่า
อ๋อต้องแล้วแต่ข้างหน้า
ข้างหน้า นี่ไอ้นี้มันนี่ทับหลังนุ่นทับหน้า นี่นี่เก็บเข้าฤดูเก็บแล้วใช่ไหม
อืมหวานหวาน
ครับมันยังไม่ต้องสิ้นเดือนจะจัดเดียวตอนนี้ยังพอได้
โอ้ อ๋อสิ้นเดือนจะจัดป่ะนี้
อืมพ่อหวาน
อืมโอ้ดีแล้วโอเค ถูกใจคุณแม่ เนี่ยคนต้องเป็นด้วย
ทิพรสก็อร่อยนะ
ที่เป็นรสอร่อยครับ
ทิปรถก็อร่อยเดี๋ยวก็ไม่รู้ทางนู้นเหมาหมดไปหรือยังไม่รู้
อืม
ยังมีอีกไหมทิปรถแถวนี้
ไปยังไปยัง
มีครับมีเยอะเลย
อ๋อดีดีดี
แต่สิ้นเดือนมันสิ้นเดือนนี้มันจะสุกดีครับ
โอ
อัน้นี้ปุยฝ้ายครับ
ปุยฝ้าย
เขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยว เขาอยากได้ลูกใหญ่ๆเราก็เดินเข้ามาเลย
เอาเหรอ
ไม่รู้ฉันเดินเข้ามาก่อน <laughs> สวนฉันเอง
แล้วแล้วบ่อตรงนู้นโอเคไหมน้ำออกมาปกติไหมบ่อใช้ได้นะนี่ก็มาจากบ่อนั้นใช่ไหม
เขาเลือกไปแล้ว
ครับ
อ
เขาเลือกืลูกใหญ่ๆไปฉันก็ไม่เลือกฉันก็เลือกข้างใน
ม เออดีขึ้นเลยนะวางแนวมี
ครับ
เมื่อก่อนนี้
ลงสปริงเกอร์เลย
เออเมื่อก่อนยังไม่มีนะตอนนี้เรานั่นแล้ว
อืมอร่อย
จากบ่อบ่ออยู่ข้างหลัง บ่อน้ำข้างหลังแต่ปีนี้ดีนะทำเตียนสะอาดเลยนะ
ครับหญ้ายังไม่ได้ตัดเลยครับ
เออ
ตัดไปได้สองหนละ
ครับข้างหลังนั่นปลูกอะไรอะมะยงชิดเหรอ
โอ้อันนั้นทุเรียนก็ใบปักครับทุเรียน
อ๋อทุเรียน
มัน
ว้าว
ลงไว้สิบปีหนึ่งได้สี่สิบต้นหรือสิบต้นตายครับทุเรียนรักษายาก
โอ้ดูแลยาก
ครับดูแลยาก
ทุเรียน อืมแต่ว่าก็เพิ่งเพิ่งเริ่มใช่ไหมยังไม่ให้ผล
ยังครับ
อืม
เริ่มปลูกครับ
ครับ ก็ประมาณสักกี่ปีได้ผล
ต้องสี่ห้าปีอ่ะ
ประมาณสี่ห้าปีสี่ที่ห้านู่นแหละ อืมแต่ต้นเขายังเล็กอยู่ อืมเป็นพันธุ์อะไรหมอน
หมอนทองอ่ะ
หมอนทองโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูสระน้ำหน่อย อืมสระน้ำอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะสระน้ำไปชมหน่อยถึงตาน้ำ
ยางก็ห่อมันห่อไม่หมดร่วงเต็มแล้ว
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ห่อไม่ทันไม่ ห่อไม่หมด
มันห่อไม่เรียบร้อยคนห่อ
โอ้ครับก็เลยร่วงนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยฝนตกมาน้ำมันขุ่นครับลึกมาก
ครับ แต่ว่าได้ใช้ทั้งปี
ทั้งปีครับ
ว้าวว้าวโอ้แต่น้ำสีนี่ก็แปลว่าตาน้ำใช่ไหม
ครับตาน้ำด้วยแล้วน้ำน้ำฝนด้วยครับตาน้ำออกดีครับ
เพราะว่าเขา น้ำฝนด้วย ปนกันโอ้โหสุดยอด ว้าวว้าวเลย
เนี่ยออกสีนวลๆเนี่ยทุเรียนผมลงไว้มันที่สี่สิบต้นมัน
ครับสีนวลๆออกคำคาม โอ้
มันตายมัน รักษายากที่ทุเรียน
ครับ
เราให้น้ำไม่ค่อยเป็น
ครับครับ
มันแฉะไปก็ไม่ได้แห้งก็ไม่ได้
ครับ
ผมไม่ตัดผักไอ้ตัดใบครับครับ
โอ้
ตรงงวง
ต้น เป็นพันธุ์อื่น
ครับอันนี้ไอ้นี่ตัดใบอย่างตัดใบตรงงวง
ชะมวง
ครับตรงงวง
ใบใบชะมวง
ครับ
อืมแต่ว่าทุเรียนนั่นนี่คือทุเรียน
ทุเรียนครับนะเป็นร่องไปครับ
อ๋อทุเรียนนี่นี่คือทุเรียนทุเรียนก็ใบเล็กนึงก็โอเค
ครับเอาหมอนทอง
หมอนทองนะ อ๋อทุเรียนเราทิ้งระยะห่างหน่อยนะแต่ใบชะมวงนี่เราใช้ใบ
ครับทีหน่อยเนี่ย
พอดีได้ไม่เป็นไร
ครับ เนี่ยระยะระยะนี้ไม่ทีของน้องทุเรียน
ครับ ก็กำลังดี ฮะระยะทุเรียน ที่ปลูกห่างอยู่ ก็ใช้ได้อ่ะพอรากกิ่งแผ่มาก็โอ
ครับ อีกหน่อยพอโตก็ได้ถึงกัน
ครับถึงกัน
ถึงกัน
อ๋อเรามีร่องน้ำให้ด้วยสบาย
ครับนั่นน้ำไหลไปโน่นไง
ครับรู้มีลำห้วยเหรอ
ครับเนี่ยคลองเห็นกอไผ่เนี่ย
อ๋อแนวกอไผ่ข้างหน้า
ครับคลองน้ำมาจากน้ำตกกระอาง
อ๋อน้ำตกกระอางอ๋อ
ครับมาสายนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวต้นใหญ่ตายนั่นต้นกระบอกป่ะ
ต้นยางครับ
ต้นยางแล้วต้นเนี้ย
นี่ก็ต้นยางครับ
ต้นยางโอ้โหนึกว่ากระบอกต้นยาง
นู่นนี่ต้นยาง
ก็ยางมันตายเอง
ตายเองครับ
เสียดาย
ฟ้าจะลงหรือมันตายเองไม่รู้ครับ
ประมาณนั้นเลย
ครับ
อืมโดยธรรมชาติเลย แต่กระบอกนั่นก็โอเคไปแล้ว
ครับมะม่วงเขียวเสวย
อ๋อสวนมะม่วงเขียวเสวย
แล้วมามาล้มล้มก่อนนั่นกระท้อนน่ะสิบสามต้นครับเนี่ยน่ะผมปลูกไว้น่ะเป็นลูกดกแล้วนะ
ครับ
โค่นมาเลย ลมพัดเปิดใต้ดินขาดใต้ดินเลย
โดน โดนฝนเหรอพายุ
พายุครับ
โอ้พายุ โอ้โห
ขาดไปหมดเลยรุ่นนั้นแล้วโตแล้วน่ะ
โอ้เสียดาย
ไม่ได้ครับ
เสียดายเสียดาย
โอ้
ที่ทั้งหมดนี่กี่ไร่อ่ะ
สิบสองไร่ครับแล้วก็ของพี่เขาสิบสองไร่ติดกันน่ะ
สิบสองไร่ ครับ อ๋อ
น่ะเขตแค่แถวกระท้อนแล้วก็ไปนี่ครับ
อืมเป็นญาติกัน
ครับพี่ก็น้องครับ
ครับ
แม่ก็แบ่งให้คนที่เสียไปแล้วนะ
โอ้ โอ้ครับโอ้
แล้วก็ของน้องคนเล็กเขาโน่นห้าไร่
อืม อ๋อครับ
ติดกันนั่นน่ะ
อ๋อครับ
จะขายไร่ละล้านหก
อ๋อครับ โอ้ถมแล้วด้วยเนี่ยนะ
ครับยังไม่ถมนู่นน่ะติดกันเข้าของแฟนเนี่ย
อ๋ออ๋อเลยเลยจากที่ถมแล้วลงแปลงล่าง
ครับเลยไปหน่อยนะครับแล้วติดติดถนนใหญ่
ครับ อื
ไร่ละสองล้าน
ม อ๋อ
อันนี้มันเขาขายไปไร่ก็สองงานอันนี้เขาขายแบบ
ครับ
ขายสี่ไร่
อ๋อครับอืมโอเคนะครับเดี๋ยวไปดู คุณแม่สนใจกระท้อน
ที่สวยครับหน้าถนนกว้างเลยน่ะ
ครับเข้าท่าเข้าท่า
เลี้ยงควายไว้
ครับ อืม อันไหนที่พรสน่ะ
นี่ครับที่รถ
ห่อต้นนี้เหรอ ที่มีบันไดเนี่ยนะ อ๋อนี่นี่ต้นนี้ ทิพรส อืม ทิพรสนะครับ สวนนี้ร่มรื่นดี นะครับท่านผู้ชม นะ วันนี้เราก็มาสำรวจสวนกระท้อนกัน นะครับ บรรยากาศดีมาก นะครับดู แม่ได้อะไรไปแค่ไหน เป็นไงได้
โอ้ยหวาน
ปุ๋ยฝ้าย
ปุยฝ้ายนี่
อันนี้ปุ๋ยฝ้ายสดๆจากสวน
อืม
นะครับคุณแม่บอกว่าลูกใหญ่
นี่ยายยาย
อันนี้ใหญ่
ใหญ่เท่าหน้ามะ
ดูแล้วเทียบกันหน้า
เทียบเทียบกันหน้า
ตึง
<laughs> ใหญ่นะโอ้ลูกเบลเลอร์เลยนะ
คือเลิกถูกใจ
โอ้ถูกใจถูกใจ
ใจโอเค
แล้วเดี๋ยวทิพรสเอาทิพรส
นี่มาคิดว่ากระท้อนยังไม่ออก ถ้ามาเช้ากว่านี้ก็อาจจะหมดไปแล้วมั้ง นะเพราะว่าเขาเริ่มเก็บแล้วนี่นู่นทิพรส
อืม
ทิพรสก็อร่อย
โอ้นี่เขาเย็บไอ้นี่นี่พ่อ
หืม
เขาเย็บถุงเป็น แล้วจะรู้เนี่ยลูกไหนได้หรือไม่ได้อ่ะ
อืม เอ้าเขารู้รู้มืออาชีพ
ฉันกินหมดเป็นลูกเลย
โอ
เขาเก็บ้ดูก่อนครับ
อ๋อ
บันไดสูงปี๊ดเลย
ดู
ในที่ร่วงๆเสียดายจังเลยเนาะ
ครับก็ห่อไม่ลูกจ้างก็ห่อก็ห่อไม่ทันห่อไม่หมดครับ
โอ
รถทิพ้รส อือ นี่สุดยอดบันไดอะกี่เมตรเนี่ยอ๋อสองต่อ อ๋อต่อขึ้นไปไอ้ต่อต้องมัดดีๆสิเนาะ
ครับ
โอ้ท่อนหนึ่งนี่ตกประมาณสักยี่สิบเมตรได้ไหม
ไหนครับ
บันไดอ่ะ หรือว่าสิบห้าเมตร
ใน อ่า สิบเมตรครับ
อ๋อเหรอโอเคนะก็ต่อจนกระทั่งถึงยอดพอดี
ตัว ครับทีนี้ว่าจะตัด
ก็ใช้บันไดเป็นประโยชน์
ปลูกต้นแล้ว
เข้าท่า
ปลูกไปสามสิบปีแล้ว
เสียดาย นี่เสียดายลูกใหญ่
ใหญ่เสีย
คนห่อก็ห่อไม่หมด
อ๋อไม่เสีย ทิพรส เอ๊ะเขาจะดูยังไงว่าทิพรสใบมันต่างกันเหรอหรือว่าต้นมันต่างใบทิพรสกับใบปุยฝ้ายต่างกันไหม
ใบ ห่อแล้วแมงจะต่อยยังไงเสีย
มันมันคมมันเอ๋มันคนละละระใบครับ
คนละต้นเวลาเราดูเราแยกว่าไอ้นี่คือปุยเราดูจากตรงไหนว่าไอ้นี่คือทิพรส
ไม่ตัว
ดูแต่แต่ลูกใช่ไหมหรือว่าดูใบดูลำต้น
อ๋อเรารู้ต้น
อ๋อต้องอ๋อ
ครับแต่นิ่มนวลใบจะนิ่มครับนู่นน่ะนิ่มนวลสองต้น
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใบก็จะนิ่ม
อ๋อชื่อก็สมชื่อ
อ่อนครับใบก็จะนิ่มนิ่มนวล
นั่นใบนิ่มนวลอันนู้นนิ่มนวล
นะได้กินอีกลูกแล้ว
เนาะต้นนิ่มนวล
ได้กินอีกลูกก็ยังดีเลย
<laughs> โอ้คุณแม่ชอบชอบกระท้อน ทิพรส อืมอันตรายอันตรายนะต้องรู้จักนะ
ครับ ลายเม็ดแหลม
อืม คุณแม่มาดูทิพรส
คัดลูกใหญ่ให้
ครับขอบคุณมากๆดู
ที่รสอร่อยอ่ะ
ครับ ชอบเลย ทิป
ที่เป็นรสลูกจะไม่ใหญ่มากแล้วครับกลมๆนี่
ครับประมาณนั้น
ครับ
อ๋อเขาก็
ที่พลรถกับนี่ต่างกันตรงไหนนะ
ที่รสอร่อย
อืม อร่อยไง
ที่พลรถต่าง
ครับ
ไหนปุยฝ้ายอะ
นู่น
ไปก็ทอน
อยู่นู่นนู่นนู่นโปอยู่ฝั่งนู้น
โอ้อยู่นู่น
ตอนนี้
ที่ที่หน้าร้านก็มีปุยฝ้ายครับ
อืมไม่เอาหนูจะเอาเนี่ย
อืม
ครับ
อืมแล้วก็นี่ นี่นี่นี่
สวย เนี่ยลองลอง
อืม
อ้าว
ชิมด้วยครับ
ให้หนูชิมอีกแล้วเหรอ
อืมอืม
อันนี้คืออะไรคะทิพรส
ทิพรสครับ
ทิพ รสคุณแม่
อืมอุ้ยลูกหล่นหก
อืม อืม
ตั้งแต่สมัยคุณยายอยู่คุณยายก็ให้กินนะ
ครับ ครับ
อืมอืม
เล็กเอาไปให้แม่ใส่ถุงหรอก
เอาไปเอาไปใส่ถุงอันนู้นด้วยนะ
ปุย
นะ ไปให้คุณแม่ช่างโล ไปคุณแม่กำลังทุบอยู่ ไปเดิน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมาก
โบราณเขาบอกกระท้อนต้องทุบซะก่อนจะหวาน
ครับอ่า
ครับ
ใช่เลย อ่ะเราได้ปุยฝ้ายเราได้ทิพรส นะ
เดี๋ยวผมดูนะครับ
ครับมีนิ่มนวลมีนิ่มนวล
นิ่มนวล
นิ่มนวล
อ่านี่นี่นี่เขาบอกใบนิ่มสมชื่อ
ใบจะนิ่ม
ใบเขา นิ่มนวล
นวล
เขาจะสุกเออใบนิ่มจริงๆแม่ ใบนิ่มนวลเออใบเขาจะไม่ไม่นั่นเลย
ใบเขาจะนิ่มนวล
ดูดูใบเขานิ่มๆนะ อ๋อมีหน้าเขาเรียกนิ่มนวล อืมนี่นิ่มนวล นะ ผิวลูกเขาเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อืม
อันนี้ยังไม่สุกครับ
อ๋อ อ๋อยังไม่สุกสุกนี่เขาจะ
ประมาณสิ้นเดือน
<coughs> สุกเขาจะเพิ่มความเหลืองมากกว่านี้
ครับ นี่ยังไม่สุกเท่าไหร่
อืม
เสียง
อ่าเรียง
เสียง เนี่ยยังไม่ค่อยสุกครับลองชิมเลยครับ
พอได้
เนี่ยยังยัง
อืม
โอ้
ไม่ค่อยสุก
ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่แต่พอได้
ต้องต้องสิ้นเดือนครับ
สิ้นเดือนอ๋อ
ครับ
แปลว่าสิ้นเดือนนี่เก็บได้แทบทั้งหมดแล้วที่
แทบทั้งหมดครับต้องแกะถุงมาก่อนแล้วก็มัดไว้ว่าน้ำแมงต่อย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเสีย
ครับ
อือฮึ โอเคนะครับ
ถ้าแมงต่อยแล้วเหลืองน้ำจะร่วงหมดร่วงแบบนั้นน่ะ
อ๋อเสียดายเลย
ครับต้องมัดไว้ก่อน
นะ โอเคโอเค ไอ้แมงมันชอบต่อย โอเคครับ
ตานั้นนั่นน่ะลูกนั้นน่ะให้หนูเหอะ
อัน อันนี้มันเขียวครับ
ฮะ
มันจะเปรี้ยวเปล่าครับ
ไม่เป็นไรหนูชอบหนูจะเก็บไว้กินนิ่มนวลพ่อจำนะนิ่มนวล
ครับ ครับนิ่ม นิ่มนวลครับ
นิ่มนวล
อันนี้ก็นิ่มนวล
นิ่มนวลครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว
ครับ
เนื้อเขานุ่มนิ่มด้วยไหม
ครับเวลานั้นแล้วมันจะนิ่มเลยครับลูกถ้าถ้าสุกสนิทแล้วมันจะนิ่ม
ครับ
เปลือก
อ๋อ
โอ้ยแล้วลูกนี่ทำไมไม่
เปลือก เปลือกจะนิ่ม
ครับ
ทิ้งอ่ะ
แมงมันต่อยครับ มันร่วงมาเอง
เหรอ
ครับ
อ๋อหนูกินได้
เหมาหมดเลยนะเนี่ย
กินกระท้อนปลอดภัยเลยครับไม่มียาเยอะอะไร
ไปนู่น ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
โอเคได้คุณยายไม่อยู่แล้ว
ครับครับป้าลำไยเป็นลุงจ้อนซะแล้ว
<laughs> ลุง
ลุงจ้อน
ลุงจ้อน ลำไยเป็นลุงจ้อนแล้วนะ
ลุงจ้อนกระท้อนหวาน
กระท้อนหวานลุงจ้อนกระท้อนหวานโอเคครับท่านผู้ชมชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใจมากค่ะลูก
subscribe กริ่งกริ๊ง ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าอ่ารวมเบ็ดเสร็จระหว่างทิพรสกับปุยฝ้าย เท่าไหร่กี่กิโล เป็นเงินเท่าใดเดี๋ยวคุณแม่ไปดู ไอ้ไอ้ไอ้นี่กี่โล
อันนี้สามโลจ้ะอันนี้
สามโล
อันนี้ อันนี้ใบนี้น่าจะเป็นที่ประรสได้ใช่ป่ะจ๊ะ
อ๋อมี
ที่ประรส
มีมีที่ประรสกับ
รถโลเท่าไหร่คุณยาย
ที่ประรสเอาโลละ เอาโลละห้าสิบจ้ะเนี่ย
อ๋อ
หืม
โลละห้าสิบ
โลห้าสิบทางนู้นยังขายสี่สิบเลย
จ้ะอ๋ออันนั้นมันแน่นกว่ากันจ้ะเนี่ยอันนั้นมันที่ประรสเล็กกว่าโลจ้ะ
อ่าสามโล
สามโลร้อยหนึ่ง นะอุตส่าห์ไปนั่นนะร้อยหนึ่งอันนี้เท่าไหร่
<laughs>
แต่อันนี้อีก
จ้ะอันนี้ อันนี้สามโล
ร้อยหนึ่ง
สามโล
อันนี้โลละ
อันนั้นสามโลร้อยหนูอุตส่าห์ไปเก็บนะ อันนี้เท่าไหร่อันนี้โอ้โหสองโลเป๊ะเลย
จ้ะ นี่สองโลกว่า
สองโลแหละ เท่าไหร่ อันนี้
จ้ะอันนี้อันนี้เอาโลสี่สิบ
อ่า
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสองร้อยยี่สิบอันนี้
สี่ อ่าร้อยยี่สิบ
หืมก็บอกร้อยก็ร้อย
อีนี้
ร้อยยี่สิบจ้ะ
อีนี้
อันนี้อันนี้
อันนี้โลเท่าไหร่
อันนี้ อันนี้อันนี้ลูกใหญ่เนี่ย
ไม่ใหญ่นะมันเล็กด้วยนะ
จ้ะ จ้ะน้ำใบใหญ่
เออ
ไม่ใหญ่เล็กนะเล็กเล็ก
อันนี้อันนี้ร้อยหนึ่ง
อ่า
ไปสองร้อยยี่สิบจ้ะ
สองร้อยทุ่นทุ่นเนี่ย
จ้ะจ้ะสองร้อยเทิร์นกันจ้ะสองร้อยเทิร์นกันไม่เป็นไร
อ่า
น่ารักอันนี้หนูเก็บมานะเนี่ยมันหล่น
อะไร
จ้ะ
ขาประจำ
ขาประจำกันนะ
นะเขาก่อนนี้มาไม่ทัน
<laughs> จ้ะ
คุณยายเขียนได้ไหมว่าทิพรสอะปีปากกาไหม
นะ
อ๋อประกาศนั้นไม่ได้มานั้นทำตำหนิว่าใบใสนะ
เดิม แล้วก็โอเค
เอออันนี้ไม่มีอันนี้มีใบนะอันนี้มีใบ
ทิพรส
ที่เป็นรถจ้ะเนี่ยอันนี้ไม่มีใบนี่นิ่มนวลนิ่มนวลเรียกอะไรนิ่มนวล
มีใบที่เป็นรถ <coughs> โอเค ครับนิ่มนวล
ไม่
อ่าปุยฝ้าย
จ้ะปุย
ปุย
ปุย
ฝ้าย
ฝ้ายปุย
ปุยฝ้าย
จ้ะจ้ะ
ฝ้าย
ปุยฝ้าย
จ้ะปุยฝ้ายไม่มีใบที่เป็นรถมีใบ
จ้ะ โอเค
อันนี้หนูเก็บอ่ะ
จ้ะ
อือฮึ โอเคเราก็ได้
โอ้ยเนี่ยเจ้าประจำกันนะเนี่ย
จ้ะ
ได้กระท้อนไปห้าโล
<laughs>
อ่ะมีทานแบบคุณยาย
จ้ะ
โอเค
คิดถึงคุณยายนั่นจังเลยนะนั่งทีสามคนเลย
เออเนี่ย
ใช
นะ
่
นั่งทีสามคนพูดกันนะคุยกัน
จ้ะ
สนุกสนานน่ะ นี่นะครับกระท้อนห้ากิโล
ห้ากิโล
อุ้ยไปใส่ท้ายรถก่อนกระท้อนเยอะเลย เป้าหมายกระท้อนก็ได้กระท้อนสมใจคุณแม่แล้ว
โอ้ย
ได้กระท้อน ได้กระท้อนอันนี้กระท้อนจากสวนเลย
จ้ะ
แล้วที่ป้าลำไย
จ้ะกระทะป้าลำไย
ตอนนี้ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นสวน
สวนในใจสวนลุงใจอ่ะแต่ชื่อเล่นแค่กับลุงจ้อนลุงจ้อนแต่
อ่า ถูกใจ ลุงจ้อนนะสวนลุงจ้อนนะครับ เปลี่ยนจากสวนป้าลำไยเป็นสวน
จ้ะ ลุงจ้อน
ลุงจ้อนอ่า
แต่ธรรมดาจะยาบรรยายถ้าคุณยายใช่สินั่นนะธรรมดาชื่อป้าลำไยตลอด
เขต ครับ ครับ
จ้ะ
ย่านนี้ก็จะเรียกป้าลำไย
อ่าป้าลำไย
ครับ
เรียกป้าลำไยตลอด
ครับเอ่อเขตปากขะไหม
ปะค่ะจ้ะในปะค่ะ
อ๋อยังอยู่ยังอยู่ปากขะอยู่
จ้ะ
ยังยังไม่ใช่กะอางกะ
จ้ะไม่ใช่ก็
กะอางต้องเลยไปอีก
ฝั่งนู้นแต่เลยสะพานไปแถบนู้นจ้ะ
อ๋อ ครับอันนี้เป็นปากขะอยู่
อ่าตอนนี้ปะค่ะ
พฤษภามิถุนา
ครับ โอเคขอบคุณมาก
ปีหน้าก็มามิถุนาไปไปกระ
ประมาณเนี้ย
ต้นกระดักกระดา
จ้าจ้า
ประมาณเนี้ย
มาเนี่ยแหละ
ตามฤดู
จ้า
ประมาณนี้
เพราะอันนี้มันเป็นก่อนมั่งไงแล้วเป็นหลังมั่งไงไปหลายรุ่น
อ๋อ
ครับครับโอ
เนี่ยพอ้เด็ดไอเนี่ยต้นกระท้อนไปเลย
จ้า
เออ <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับ
จ้าจ้าจ้า
ครับเอาละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับ
อันนั้นต้นอะไร